สวัสดีครับ พบกับช่อง หนึ่งศูนย์แปด Modify อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการทำเสาฟลายชีทใช้งานนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็วางแผนจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ ก็ที่เห็นเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นด้ามไม้แปรงทาสีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้ามไม้แปรงทาสีตัวนี้นะครับ ก็จะยืดหดได้ ถึงสองเมตรนะครับ ถ้าเราไม่ยืดนี่ก็คือได้หนึ่งเมตรนะครับ พอยืดสุดเราก็จะได้ความยาวถึงสองเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเลือกซื้อไม้แปรงทาสี กับ ข้อผิดพลาดที่ผม เจอนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกไม้แปรงทาสีได้ โดยที่ไม่ต้องเจอปัญหาแบบผมนะครับ คือว่า ถ้าเป็นไม้แปรง ทาสีรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ รุ่นนี้จะสามารถขันเกลียว ออกมาแบบนี้ได้นะครับ คือเราจะแปลงโดยการ เอาน็อตนะครับ ใส่ไปที่รูนะครับ เอาน็อตตัวนี้นะครับ ใส่ไปที่รูแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะยึดน็อตตัวเมีย เข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ก็เป็นการ ดัดแปลง จากไม้ทาสี ทำเสาฟลายชีทได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วน ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือตอนผมเลือกซื้อ เสาไม้แปรงทาสีนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ที่มีรอยเจาะนี่นะครับ ก็เกิดจากคือรุ่นนี้จะขันจะขัน เกลียวออกแบบรุ่นนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยจะต้องเอาสว่านมา ขยายพลาสติกตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะยิงแม็กจากโรงงานมานะครับ ก็จะทำให้ มีรอยเจาะแบบนี้นะครับ ผมจะถอดให้ดูนะครับนี่นะครับเขาจะยิงแม็กทะลุพลาสติกมายึดที่อลูมิเนียมตัวนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เสียเวลาเอาแม็กตัวนี้ออกพอสมควรนะครับ ที่เห็นอยู่ ห้าชิ้นนี้นะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นที่ผมซื้อมาพลาดนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พอเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาน็อตใส่เหมือนกับ รุ่นที่ขันเกลียวได้นะครับ เนี่ยนะครับ พอทะลุออกมาแล้วก็ขันน็อต ขันน็อตเข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้ครับก็ ทำเสาฟลายชีทได้แล้วนะครับแต่ว่าที่ผมจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับก็คือ เวลาเราเลือกซื้อก็อย่าเลือกซื้อรุ่นที่เป็นแม็กยิงไปแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เราเสียเวลาในการถอดแล้วก็ทำให้ ตัวนี้นะครับ ไม่ไม่สวยงามนะครับ ก็ตัวนี้ก็แค่นี้ครับก็จะทำเสาฟลายชีทง่ายๆแค่นี้นะครับส่วนวิธีการใช้งานจริงนะครับ เราก็จะลูดตัวนี้ออกไปนะครับ ลูดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ตามความสูงที่เราต้องการนะครับ ก็พอเราลูดได้ตามความสูงที่เราต้องการแล้วเราก็ หมุนบิดล็อกครับ เนี่ยครับก็จะ ล็อกแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมจะ แนะนำนะครับเวลาลมแรงนะครับ ผมจะ ใส่ แคมป์นะครับ ตัวนี้แคมป์ก็เป็นแคมป์รัดสายยางทั่วไปนี่แหละครับเราก็ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้ครับ นี้ นี่เราก็ รูดนะครับ เนี่ยครับพอเราได้ความสูงต้องการแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ขันแคมป์ตัวนี้นะครับอันนี้เราใช้ในกรณีที่ลมแรงนะครับถ้าลมไม่แรงเราก็ไม่ต้องใส่ตัวแคมป์นี้ก็ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ไม่มีแคมป์ ไม่มีแคมป์นะครับก็ ไม่ต้องใช้แคมป์ก็ได้ครับ เราอาจจะใช้เทปพันสายไฟอย่างเงี้ยครับ พอเรายึด ขันตำแหน่งความสูงเราต้องการแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาเทปพันสายไฟอย่างเงี้ยครับ พันสักรอบสองรอบก็พอครับ แค่นี้เองครับ คือที่เรายึดตัวนี้นะครับก็คือไม่ได้ค้ำเสาหรืออะไรนะครับก็คือเรากัน เสามัน คลายตัวเองนะครับก็วิธีง่ายๆแค่นี้ครับก็เพื่อนๆก็ไปเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกซื้อเสาฟลายชีทโดยที่ไม่ต้องเลือกพลาดแบบผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ